อบอุ่นร่มเย็นด้วยบุญบารมีที่เราได้สร้างได้ทำกันนะครับฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการนะครับตอนนี้พระคุณเจ้ามาถึงบริเวณที่หน้าศาลาแล้ว มีญาติธรรมเข้าแถวกันยาวไปถึงนู่นเลยครับไม่เป็นไรครับหากท่านยังถึงศาลาแล้วยังมีผู้ที่ยังไม่ได้ใส่ไปต่อแถวได้เลยครับรอบศาลาเลยนะครับไม่ต้องซ้อนแถวกันพระคุณเจ้าจะรับไปตลอดจนกว่าจะ สิ้นสุดของผู้ที่จะใส่บาตรนะครับจะรับ บิณฑบาตรับบาตรไปตลอดแถวนะครับก็ขอทำความเข้าใจและก็ขออนุโมทนาสาธุการกับท่านไว้ณโอกาสนี้ครับเข้าแถวตลอดเลยครับไม่ต้องซ้อนแถวกันไม่ต้องเบียดเสียดกันนะครับ เราจะ พระคุณเจ้าจะรับบิณฑบาตไปตลอดจนกว่าแถวจะไปสุดตรงไหน ท่านก็จะยุติตรงนั้นนะครับและสำหรับอาหารหวานคาวท่านไปประเคนพระคุณเจ้าที่บริเวณ เต็นท์สีฟ้าผ้าแสลมสีฟ้าที่คลุมไว้บริเวณข้างศาลาได้เลยครับเอาไปประเคนเลยนะครับไม่ต้องนำขึ้นไปบนศาลา ย้ำนะครับอาหารหวานคาวไม่ต้องนำขึ้นไปบนศาลา นำไปประเคนพระคุณเจ้าที่เต็นท์สีฟ้าเท่านั้นนะครับมีพระคุณเจ้ารอรับประเคนอาหารหวานคาวแต่สำหรับ ข้าวสวยข้าวสุกและข้าวเหนียวเราก็กำลังใส่บาตรกันณขณะนี้ครับทำได้ตรงเวลาเจ็ดนาฬิกาตรงพระคุณเจ้ารับบิณฑบาตตรงนี้นะครับรับบิณฑบาตเสร็จแล้วเดี๋ยวท่านก็จะได้ พิจารณาจังหันอาหารต่อไปนะครับ ครับหลังจากนั้นก็จะได้เตรียมถวายองค์กฐินกัน ย้ำนะครับสำหรับท่านที่นำจตุปัจจัยหรือเงินของท่านจะมาสมทบกับองค์กฐินในวันนี้นั้นขอให้ท่านนำใบปวารณาบัตร เขียนข้อมูลชื่อนามสกุลจำนวนเงินแล้วก็ใส่ซองนำไปใส่ตู้เตรียมไว้ให้สำหรับท่านบนศาลาเท่านั้นครับสำหรับพุ่มผ้าป่าท่านที่เตรียมมาเมื่อถึงเวลาแล้วท่านก็ถอดก้านผ้าป่าของท่านนับจำนวนเงินทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็นำข้อมูลนั้นลงไปในใบปวารณาบัตรแล้วนำไปใส่ตู้เท่านั้นนะครับเราจะไม่นำพุ่มผ้าป่าขึ้นไปถวายบนศาลานะครับก็ขอนำเรียนให้เจ้าภาพที่เตรียมพุ่มผ้าป่าได้ทราบตาม อันนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันครับเราจะไม่นำพุ่มผ้าป่าขึ้นไปถวาย บนศาลานะครับขอให้ท่านนับเงินในพุ่มผ้าป่าของท่านแล้วก็นำจำนวนเงินลงไปในข้อมูล ใบปวารณาบัตรเท่านั้นนะครับใบปวารณาบัตรขอให้ท่านไปรับได้ที่กองอำนวยการหน้าศาลาเตรียมไว้ให้ท่านนะครับหรือว่าท่านใดประสงค์จะ บูชาผ้าไตรที่จะนำถวายองค์กฐินในวันนี้ก็พร้อมครับทางคณะกรรมการ มีบริการให้ท่านนะครับท่านจะบูชาผ้าไตรที่จะถวายเป็นองค์กฐินร่วมก็พร้อมนะครับคณะกรรมการได้เตรียมไว้บริการให้กับท่านนะครับก็จึงได้ประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้รับบุญกันไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเห็นแล้วก็ชื่นตาชื่นใจนะครับอนุโมทนาสาธุ
ปัจจัย ไม่ใส่
ครับตอนนี้พระคุณเจ้าองค์สุดท้ายยังอยู่นะครับยังอยู่ ยังไม่สุดนะครับอันนี้องค์สุดท้ายช้าหน่อยนะฮะ ครับต้องรับเต็มหมดเลยนะครับสาธุสาธุองค์สุดท้ายรับเยอะต้องขอบคุณกรรมการที่เตรียม กระมังไว้สำหรับให้พระคุณเจ้าได้ถ่ายกันถ่ายอาหารถ่ายข้าวใส่กระมังนะครับตอนนี้พระคุณเจ้ารูปสุดท้ายก็ต้องรับเยอะหน่อยนะครับ <laughs> นะฮะรับเยอะหน่อย
มาอีกทีหนึ่งอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วตอนนี้มีรถขึ้นมาทยอยขึ้นมาอยู่ยังไม่ขาดสายเลยนะครับท่านมาแล้วพร้อมที่จะใส่บาตรก็ขอเชิญเลยนะครับขอเชิญเลย หรือนำอาหารหวานข้าวไปถวาย ประเคนพระคุณเจ้าที่เต็นท์สีฟ้า นะครับเต็นท์สีฟ้าผ้าแสลมสีฟ้าที่คลุมไว้อยู่ข้างศาลา เตรียมไว้ให้สำหรับท่านครับ พระคุณเจ้ารอรับประเคนที่เต็นท์สีฟ้าครับสำหรับอาหารหวานข้าว
ไปจุดรับประเคนเนี่ยง่ายเลยแล้วก็ให้ทาง
วัวไทย